ครับผ่านปลา พี แอล สวัสดีทักทายคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พาหมอกมายิงปลา มาเปิดคลิปที่ฝายตะวีครับ แต่มาแล้วก็เจอกับ ไอ้ นี่ครับ ตรงนี้ครับมีแต่หลักตะข่ายหลัก ที่เขา น่าจะเป็นเมื่อวานหรือไม่ก็วันก่อนครับ เขามาลื้อไอ้ กอไผ่ออกครับมันเป็นกอไผ่ล้มอยู่ตรงนี้ครับ กอหนึ่ง ซึ่งกอนี้จะหนามากปลาน่าจะใส่อยู่เยอะ ก็มีคนมาลื้อ ก็เหลือไอ้เสาเป็นพวกหลักมองไว้ หลักมองหลักตะข่ายไว้เต็มอยู่ ผมจะเห็นนะครับนะ ครับ เสาปักอยู่กลางน้ำเต็มเลย ก็เพิ่งมาครับ ออกมาก็เที่ยงเลย ผมกะว่าจะมาดู พวกปลายี่สกปลาช่อนใหญ่ แต่ก็มาเจอกับ เสาหลักไอ้ ตะข่ายหลักมองเขา ที่เขามากักอ้อมปลาไว้แล้วก็หว่านแหเอา เขามาลื้อไอ้ กอไผ่ครับกอไผ่มันล้มลงแช่น้ำอยู่ นั่นครับเป็นกอเลยเป็นกองเลยครับเขาลื้อขึ้นไปไว้ตรงนู้น ตรงฝั่ง ไม่ใช่เมื่อวานก็เป็นวันก่อนนะครับมันเป็นวันพระนะครับ ที่เขามาลื้อนะ เพราะผมก็หยุดวันพระแล้วก็เมื่อวานนี้อีกวันหนึ่ง หยุดสองวันเลยก่อนจะได้มา ครับก็มาตามลุ้นกันครับว่าผมจะได้ยิงปลาสักตัวไหมวันนี้ ยิงให้เห็นนะแต่ว่าที่แน่ๆได้มาไว้แล้วตัวหนึ่ง ปลาช่อนแว้นครับ ตัวก็เท่ากับปลายปืนนี่ครับ ตัวเท่ากับปลายปืนนี่ยิงเอาอยู่ตรง นี่ครับตรงนี้ ตรงข้างฝั่ง ก็ได้มาไว้ตัวหนึ่งละ ปลาช่อนเล็กๆช่อนแว้นช่อนป๊อก โอเคครับเดี๋ยวผมจะพา ออกไปดูอยู่ตรงไอ้ที่ผมยิงปลาช่อนใหญ่ได้วันนั้นเนาะ ตรง นั้นครับ เลยกองฟางไปนั่น เลยกองฟางไปนั่น แถวๆนั้นครับ ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับกด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปอื่นๆต่อๆไปของผมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ไปครับไปรับชมกันเลย ครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็ไม่เจอปลาเลย ผมว่าจะพาย้ายครับ ปลานิลน้อย โดนไหมนะ พลาดเหรอ โอ้ น่าจะพลาด น่าจะพลาดน่าจะพลาด ปลานิลน้อยอยู่ลึกๆนั่นครับ ไม่โดน ผมว่าเดี๋ยวผมจะพาย้ายครับ ย้ายไปคลองหลังบ้านดีกว่า ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่คลองหลังบ้านครับแล้วมาตามลุ้นดูว่า เวลาครึ่งวันเนี่ย จากเที่ยงไปถึงค่ำ ผมจะได้ยิงปลาให้ดูสักตัวไหมแล้วก็เราจะหมานไหม แต่เมื่อกี้ก็ยิงปลานิลน้อยไม่โดน โอเคครับไปเจอกันที่นู่นแล้วครับ ตัวเดิมปลานิลน้อย เอ้าโดนแล้วมั้งคราวนี้ โดนแล้วสิ ดอกนี้ไม่พลาด แต่ตัวน้อยครับ ปลานิลน้อย นั่นไง กำลังว่าจะย้ายแล้วเถอะ แต่เขาไม่ไปครับโดนยิง กวนแต่ว่า ไม่ยอมหนีครับ ผมเลยรีบบรรจุลูกใส่ยิงเนาะ ปลานิลตัวสวยอยู่ครับ นี่ไงมาแล้ว มาแล้วครับ ปลานิลตัวแรกในกล้อง ตัวที่สองของวัน ตัวที่สองของบ่ายวันนี้ครับ นี่ครับมันมันครับ ตามต่อครับเดี๋ยวย้ายที่กัน ไอ้ช่อนใหญ่ โดน โดนไปแล้ว หลุดยัง โอ้ย มันดูอยู่หรือเปล่า อุ้ย หลุดไปเหรอ อู้หลุด ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลย เมื่อกี้สายวิ่งไปแล้วนะ หลุดครับ โอ้เข้ามาเล่นตรงนี้เลย ยิงก็ยากยาก อืม ปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยเป็นโลเลย ไม่โดนครับคุณผู้ชมเออไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่โดนครับ หลุดครับคุณผู้ชม สายวิ่งไปต้นไม้ไปนั่นแล้วครับ ทีนี้มันดึกหลุดเลย น่าจะโดนมินมิน น่าจะโดนหนังมัน โคตรเสียดายเลยครับปลาช่อนใหญ่หลุด ตามลุ้นต่อครับ เผื่อมีตัวใหม่มาให้ยิง นี่ก็เป็นคลองหลังบ้านครับเนี่ย โอ้ปลาช่อนตัวเบ้อเลย หัวเหลืองมาเลยอ่ะ ก็เนาะครับคุณผู้ชม เมื่อกี้ผมก็ยิงปลาช่อนใหญ่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรงนี้ครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าไม้ตรงนี้มันจะบังบังเลนกล้องหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าน่าจะบังเต็มๆนะครับเพราะว่ากล้องผมก็อยู่สูง แต่ตรงนี้คงจะบังพอดี ยิงโดนวิ่งไปโน่นแล้วครับพาสายวิ่งไปโน่นแล้วแต่ผมดึงกลับมาแล้วมันหลุด อืมเสียดายครับตัวเป็นโลเลยตัวนี้ กับไม้คลองหลังบ้านครับ นั่นครับหลุมปลานิลขาวๆอยู่ริมฝั่งนั่น แต่ผมมองมานานแล้วครับ ไม่เจอเจ้าของมันครับสงสัยจะมีคนเอาไปกินละ สงสัยจะมีคนล่าไปกินเรียบร้อยแล้ว แต่หลุมใหญ่ครับนะ ขาวเด่นเลย อืม เกือบได้ลากคอไอ้ช่อนใหญ่กลับบ้านแล้วเนาะ เกือบได้เรียกกลับบ้านแล้วเกือบได้ชวนกลับบ้านอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเนาะ ปลามีอีกเยอะ เราก็มาตามลุ้นดูตัวใหม่กันแล้วกัน โอเคครับ ไปตามลุ้นกันต่อครับมีเวลาเหลือเยอะอยู่ ไปครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาคลองหลังบ้านก็ ตั้งแต่ยิงปลาช่อนใหญ่หลุดอยู่ตรงต้นลิ้นจี่นั่นก็ไม่เจออีกเลยครับ ปลา ก็มาตรงนี้ก็เจอปลานิลอยู่สองตัว ครับลอยไปลอยมานี่ครับสองตัว อยู่ใกล้นี่ครับ ตัวเท่าหัวแม่มือนี่ ก็ไม่เจอเลยครับ มาแต่ละทีผมก็อยู่ ตรงกิ่งโน้นเนาะกิ่งโน้นที่ผมไปยืนยิงอยู่ ยืนพิงอยู่กิ่งนะครับ แต่วันนี้ผมก็เข้ามา ดูอยู่กิ่งข้างในนี้ครับซึ่งมีคนทำห้างไว้ก็เลยขออาศัยนั่งของเขาไปก่อน ก็ไม่เจอตัวเลยครับ อย่างแดดก็ไม่มีเลยครับวันนี้ ไม่มีแดดเลย ร้อนอบอ้าวทั้งวัน เพิ่งมาลมมาตอนค่ำๆนี่เองครับลมเป่าไหมคนเย็นหน่อย พอลมเงียบปุ๊บไม่มีลมปุ๊บเอาละฝ้า ฝ้าผิวน้ำเต็มเลย มองไม่เห็นปลาเลยครับ อู้มันฮุบมันฮุบอยู่ที่ไหนมันตีอยู่ที่ไหนอะ อะไรยิบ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 นี่ ใช่ ลูกคอกปลาช่อนอีกหรือเปล่าเนี่ย ยิบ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 อยู่เนี่ยอย่านะคราวนี้ไม่ใจดีแล้วนะ แป๊บเพื่อนๆกลับบ้านครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับผลงานก็ไม่หมานครับวันนี้ ก็ได้สองแต้มน้อยๆเอง ไปครับกลับบ้านกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวผลงานผมก็จะถ่ายรูปเป็นภาพนิ่ง ต่อให้ดูในท้ายคลิปนะครับ โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ